ดอกแปลกแข้งครับ แปลกสุดๆแต่ดอกเทิงงามงามครับโอ้ยอยู่งามเลย เอ้ยครับ เห็ดละโงกส้มสวยๆเลยครับเห็ดแดงคอหนาครับ ขามันดีแล้วครับนี่ไว้มันไอ เห็ดละโงก พี่ งามๆนะครับ หรือเขาที่เริ่มจากดอกนี้ก่อนนะครับไอ้ละโงกแดงครับนี่ละโงกแดงของแท้ครับสีคือเลือดนกนี่ขาเพิ่นจะเป็นในลักษณะนี้ครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจรัญท่องเก็บเห็ดครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม นี่ก็เป็นช่วงสายๆของวันที่วันที่เก้าครับ เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ พิกัดนั่นคือป่านนทองหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเราครับพ่อพี่น้องเราจะเริ่มจากไอ้ว่างบากไปครับ มาลุ้นกันมั้งครับพ่อพี่น้องอยู่ในว่างบากนี่จะมีเห็ดหยังเกิดพ่อได้เก็บแน่ได้ยินข่าวว่าเห็ดไหวแล้วครับพ่อพี่น้อง แต่เสียมันบ่ครับสิจบอยู่หมายเดียวบ่เอามาจนสิบแปดเที่ยงแล้วครับ เชิญพ่อพี่น้องติดตามชมครับ ดอกแรกแหกมันครับเห็ดตะไคร้หอมครับเออไปปิ้งป่นหวานในแสบขนาดเลยครับ เป็นละงูเข้ากันได้ สามโลครับ ดอกบาน ดอกตูมในสองโลเมื่อวานนะครับงามๆนะครับนะ อีกแล้วครับเห็ดตะไคร้หอมครับ เฮ้ย ปิ้งป่นครับแซ่บครับหอมๆครับเห็ดตะไคร้หอมนี่ ไอ เหมาะสำหรับ ปิ้งป่นด้วยครับตัวผีมีอีกครับสองดอกครับ เอ้ยครับ กำลังหอมๆครับสำหรับปิ้งป่นดีๆครับอ๋อคือแม่จี้ก็ รุดแล้วครับคันว่าเอาก็จะได้ครับมันอันนี้แหละครับนี่ เมื่อวานแม่มันปิ้งป่น แสบขนาดเพิ่นนะ งามเลยครับ ตุนครับครับเสียมันสมวานนี่บ่ครับ เอาในบ้านป้าครับ อุ้ยดอกงามขนาดเลยครับ นี่ก็ดอกจุ่มๆงามเลยครับ นี่ครับ โอ้ยโรยครับ โรยกันมาเอาดอกอ่อนมั้งครับ ตุ่มๆสวยๆเลยครับ อุ้ย หกแข่งครับว่าถึงกับอะไรกันครับนี่โรยแล้วครับนี่ เปื่อยแล้วนะ เพื่อกับเป็นเปื่อยครับ ตามด้วยเห็ดผึ่งดำครับ เออ มาดุมนะครับเพราะสิมันซ้ำเมื่อวานนี่สิเด็ดหน่อยกว่าเมื่อวานครับ เนี่ยไปทางนาพ่ออีกแล้วครับ เอ้ยดอกนี้กำลังพอดีแกงแซ่บๆครับ น้ำกรุบกรุบตำกระเบือยานางนะครับ น้ำเขียวยุ่งๆ แกงสดหอนโกโก้โอ้ยสุดยอดเลยเด้ครับ แล้วทำนองลงครับ โอ้ยดอกแข็งทอดดีอยู่ครับ ไปต่อครับ
เฮ็ดหยังล่ะอ้ายนะ
เห็ดผึ่งแดงคาไล่กับอัน เห็ดลังไข่ โอ้ดอกงามเลย จะได้มีดอกเดียว นี่ที่ตะโพดตัวนี้ก็ เอ็ดตะไคร่ โอ้อย่างดอกหนึ่งดอกงามงามกำลังพอดีเลย นี่ ผุนดอกหนึ่ง โอ้งามเลย แนมขึ้นมาเห็นสองดอก ขึ้นมาเห็นสามสี่ดอกโอ้เขาทาง โอ้ยโหนสัตว์แห้ง นี่ก็ดอกงามเลย นะ เอ้ยครับ เห็ดละโงกส้มสวยๆเลยครับ ว่าจะสีบ่พอครับเข้ามาสวยๆมันนี้จนเที่ยงครับจังบ่หอดครับ ข้ามที่เหลือภารกิจ เอ้ยงามเลยครับนะ กำลังพอดีแกงแซ่บๆครับนี่ เอ้า ไข่ก็มีตัวครับนี่ ว่าเฮ็ดเพิ่นสิไหวคืออันนี้ ฟังบาก มองเคยได้เฮ็ดนี่ก็จักสิเป็นจะไดครับ บ่เห็นคนพ่อคนเลยครับมาวันนี้ ไปต่อครับ เห็ดแดงก่อนนะครับ อือ ดอกบกงามครับพุ่นนะ สวยๆมีทั้งตูมทั้งบานครับ เห็ดเหลืองครับ เนี่ยไปทางทางหนาคือทางรถไฟนี่ครับบานนี้ มีทั้งบานทั้งตูมครับ ตัวอยู่ทั้งหนาน อือเบิ่งเอาตัวเดียวก่อน นะครับ ดอกบานครับนี่ครับ เก็บเอาเพื่อกันครับนี่ เมื่อวานเอาไปเฮ็ดเชื่อได้ทั้งสีหนึ่งครับ ธรรมดาก็ได้ทั้งกลัวพลังเนี่ยเฮ็ดเอาทั้งเดียวมันเข้มข้นครับ ตัวได้โรยแห้งเขาก็จะบ่เอาเนาะครับต้นคือโรยแห้งนะครับนี่ นี่ดอกตูมครับอันนี้ โอ้ย มันหมานครับมันหมาน มันอุ้มนกโคกครับคันทิศทางมันแปลนกะ บ่อยากเฮ็ดจังสันครับ ยาวไปตั้งผุนเลยครับ ตัวนี้ดอกบานครับนี่ คุกเข่าใส่ครับบางหันนี่ มาทางนี้มาทางนี้ ดอกเพิ่นยังแข็งแรงอยู่ดีอยู่ครับ ยังแข็งแรงอยู่เลย โอ้เหยียบเครือทับครับบางหัน นะ ต้นนี้ก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ ไปต่อครับ เห็ดแดงก่อนนะครับ เห็ดแดงก่อนนะครับ ดีดีขนาดครับ อู้เอาอย่างด้วยครับ ใส่ค้อนใหม่ครับ ดีดีขนาดจะทำบลอดตาไปหลุนครับ อ่าตะบีก็มีอยู่ครับนี่ สีสวยเลยครับ กำลังพอดีแกงแสบๆมันหวานนี่ต้นขึ้นไปหายแห้ง ตากล่องทำใจลำบากครับ ตามเห็ดตะไคร่หอมครับ จุ่มตูมที่สวยเลยครับคุณจุ่มกับนี่ครับคุณ สวยแล้วครับ โอ้ยหยากกันครับ หอยเด้อครับ อุ้ย ตัวนี้เป็นจะไดโอ้ยได้อยู่ครับว่าจะสิบ่ได้ จีมก็มีอยู่เด้อครับผู้ใดสิมาเอามาเอาโหลดมืออื่นนี่ครับ จนนั้นท่อง อยากมาเดี๋ยวมาอยู่ครับมืออื่น มาดูครับพี่น้องว่าเขามา ที่สวยเที่ยงนี่เอาจะมันทำไรครับ ฝนก็ส่งสิตกแล้วครับเสียงเออเออมาอยู่ เห็ดละโงกเหลืองครับมีทั้งตุ้มทั้งบานครับ ฝนมาแล้วครับพี่พี่น้อง โอ้ งามเลยครับ ดอกน้ำแข็งจะทอดดีขนาดประกอบอาหารในคือกันครับนี่ เห็ดรังไข่ดอกบางงามครับนะสองดอกเลยครับ ฝนก็ตกเพราะฝนเหรอครับ เอ้ยมันหมานครับมันหมาน เบิ่งเบิ่งนี่ มาดูว่าเขาสิหมานทำไมครับเดี๋ยวพอเต็มตาบ่ครับมันนี่ ไปต่อครับ รังมันจีเลยครับนี่ครับ เห็ดตะไคร่ครับ
อุ้ยเนาะอ้ายเอาไปเสียบไม้แล้วก็ปิ้งป่นเนาะอ้าย
เอ้ยเสียบใหม่สุดยอดเลยทีละนี่ ลวกผัก ดีๆครับอยู่พุ่งก็มีอยู่ครับ งามเลยครับ ตุ่มๆสวยๆเลยครับ ตะไคร้หอมครับโอ้ฝนกับฟองฝนครับ อย่าฝนอย่าฝนอีกครับ อุ้ย หยาดกันกับหอยทากครับ เอ้ยดอกงามเลยครับ บุรุษหัวสีหมานมาครับมันนี่ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับโอ้ยขยูไก่กันคาเห็ดลุงคนลงโค้งครับก็เป็นจะไรแล้วครับ อ๋อ โอ้ยเห็ดแดงก่อนนะครับ เอ้ยงามเลยครับ อีละงอกสมครับโอ้ บ่อท่านพ่อเป็นหมู่เขาที่ขวนอยู่ครับมื้อนี้ พ่อหมอดอกสองดอกครับเฮ็ดเกินห่างด้วยครับอย่าว่างบากใครเสียมากกับพิจารณาไว้ดีด้วยครับ เห็ดละงอกเหลืองครับ โอ้ย คือมาอยู่จังสีเนาะพ่อเฮาสิบ่รุ่นเฮาสิพ่อเป็นหมู่คือควรบ่ครับมื้อนี้ เอ้ายังเข็ดคอยไปตั้งแต่ขาดสำครับ นะ โอ้ยไหวไงเอาแต่ตะกอมันครับ เห็ดผึ่งแดงขาลายครับ จีมันครับ แต่ดอกเทิงงามงามครับโอ้ยอยู่ในฟังหอยครับเก็บยากด้วยครับ อุ้ยมันจะราคาเห็ดอัดลาดด้วยครับเห็ดลงโค้งอยู่ คุณนะ สวยๆเลยครับเสียที่แต่มันอยู่ ดอกเดียวจังสิครับ เออครับว่าแต่ที่บ่พอเป็นหมูครับแต่กับหมูทำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่พี่พี่ งามๆเลยครับ เออเขาสิเริ่มจากดอกนี้ก่อนเนาะครับนี่นี่นี่ สวยๆเลยครับ อุ้ย กำลังบัวแหลกแย้มครับซ้ำนี่ครับ ยดย่อยเลยครับซ้ำนี่ งามแบบยดย้อยพุ่นนะ หลุนห้องสิมานบ่ครับ มาจน สิเที่ยงแล้วครับพี่น้อง ทราบที่แล้วภารกิจ สวนกับหกหกครับ สวนยางนาของเฮาครับ เออดอกนี้ก็โอเคกันครับนี่บ่เป็นหยังครับตรงนี้แกงแซ่บๆเลยครับไปต่อครับ ตุนต่อครับเอาสิมาซ้ำใดมื้อนี้ ออกแปลกแข้งครับ แปลกสุดๆ ผึ้งแดงขาลายครับ เอ้ยดอกกี้ก็มีครับ นี่ นะครับ โอ้ย อัน ทายทำลำบากอย่างนี้ครับ เอ้ยออกแปลกๆครับ ผึ้งแดงขาลาย เอ้ย สวยๆเลยครับ บนาเสื้อเลยครับ ดอกงามขนาดเลยลัดป่าลัดดงมาจะได้บุญเลยครับนี่ นั่น เอ้ย สวยๆครับ ไปต่อครับ ตามด้วยเห็ดผึ้งดำครับ ดอกสวยๆดอกนึงอีกอย่างนี้อีกนะครับผม สวยเลยครับ นี่ครับ โอ้ดอกเป็นไงนึงครับผมใส่ตะกอนยังขาวๆอยู่ครับ ยังเนี้ยครับแตกแห้งครับ เออนะฮะได้เฮ็ดงามอยู่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าสีขาวครับ เฮ็ดหกแดงนะเฮ้ยบ่ดอกไงครับสีจนสั่เลยครับ เอ้ยตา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 ย ขามึงดีแล้วครับนี่ไว้มันไอ เฮ็ดละโงก ขาวครับ ดอกคือกัน
อุ้ยงามเนาะอ้ายเนาะ
อือ อุ้ยหนอ
ป๊าดที่โทพี่น้อง
เคยเก็บกระดอกบ่ใหญ่ปานนี้ครับ สีคือเลือดนกนี่ครับนี่ อุ้ยอยากได้แนวไปปลูกอยู่ให้เด้ สุดยอดเลยครับ บ่เคยพออยู่สิจ้าเสือพุ่นนะ ปอบักไงนึงครับ ไปต่อครับ เห็ดผึ้งดำครับโอ้ดอกกำลังพอดีแกงครับยำกรุบๆเลยทั้งหน้าดอกนึงครับ เออนี่ก็กำลังพอดีแกงกันครับ แนมไปพออยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็กำลังพอดีแกงกันครับนี่ ดำสนิทเลยครับพุ่นนะ ทั้งหน้าแนมเห็นอีกครับ กำลังพอดีแกงเลยครับพี่น้องนะ โอ้ยงามๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ย อย่างกรุบๆดีๆเลยครับทั้งผีไม่มีครับนี่ ที่สวยเลยครับ เออเนี่ยไปมาแบบว่าเห็นอีกแล้วครับผม โอ้ย งามเลยครับ เนี่ยเห็นอีกแล้วครับ อู้ทำขบวนจะน่าดีเนาะครับทำนี้ครับ ดอกสวยๆกันครับนี่ กระปุกลุกอยู่ครับ เป็นมูอยู่ครับเห็ดบุงน้ำโอ้ตัวนี้ก็เป็นหายแห้งคือตุ๊กตาลมลุกนี่ครับ นี่ที่ดอกงามๆครับ ตัวนี้จี้มันครับนี่พวกเอามันหน่อยแห้งปวดเอาดอกนี้ครับ ครับดอกนี้ครับ เอ๊ะเห็ดบุงน้ำดอกนี้ครับ กำลังพอดีแกงกันครับ มันซ่อนแต่เห็ดไอ้ระโงกแดงครับนี่แหละระโงกแดงของแท้ครับสีคือเลือดนกนี่ขาเพิ่นจะเป็นในลักษณะนี้ครับ คงกลับแล้วครับพี่น้องรุ่นว่าเขาจะมาทำไรครับวันนี้ สองดอกครับกำลังเป็นวัยรุ่นนะครับผึ้งแดงขาลาย งามนะครับมันพอดีแกงครับไปต่อครับ โอ้ดอกนี้ก็ไปจะได้ครับเบิ่งดู อู้ยังดีอยู่ครับ นะ เห็ดละโงกขาวครับเอ้ยงามขนาดเลยครับว่าจะสิบ่พอเห็ดละโงกขาวสิครับมันนี้ สีสวยเลยครับมัน ไปต่อเห็ดละโงกขาวครับ ดอกเดียวโดดๆครับพอป้อครับ แนมไปไกลๆเห็นเห็ดไอ้ผึ้งแดงขาลายสามดอกครับโอ้มันจะดอกงามมันไปเบิ่งไก่มันงามบ่ครับ อุ้ยครับ งามเลยครับ เฮ้ย แต่ยังดีจะสิบดอกนะครับ สุดยอดเลยครับไปต่อครับ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องในการเก็บเพชรของเฮามื้อนี้ ก็ขอบคุณผืนป่าขอบคุณธรรมชาติ ที่มีความอุดมสมบูรณ์เฮ็ดให้เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอดันท่องครับขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับ เห็ดตูมที่เฮาคัดแยกออกมาใส่อีกกระตาหนึ่งครับพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับ เพราะว่า เฮามา จนเที่ยงแล้วครับเฮาจังค่อยมาหอดปลาครับ เห็ดที่จ้าฝูงงามที่สุดก็แม่นเห็ดละโงกแดงครับ แดงเลือดเขาเอิ้นเขาเห็ดละโงกแดงเลือดบางคนเอิ้นเห็ดละโงกแดงดงครับ บานก็เห็ดบานครับ เห็ดบานเฮาก็ได้ประมาณโลกว่าๆแหล้วครับพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกนอครับ อันนี้ มาแบบอุซ้ำที่พ่อแต่ละดอกครับพ่อพี่น้อง ครับ พ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้อง จงพบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าทำมิทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ถ้าทำมิสุขให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาทำเพื่อกันทั่วหน้าอโรคยา ปารามาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ พอคลิปหน้าครับ